ครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายคลิปเฮียกวง อ่าอัลตร้าอารมณ์ดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Fun Run Ultra มาทำเรื่องวิ่งให้เป็นเรื่องสนุกกันครับ วันนี้มาวิ่งชวนคุย กันที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็มาพบกับนักวิ่งอัลตร้าท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นนักวิ่งอัลตร้าอารมณ์ดีนะครับ เราจะเจอกับนักวิ่งท่านนี้ได้ในทุกทุกสนามอัลตร้านะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันได้เลยนะครับ
อ่าสวัสดีครับผมเฮียกวงครับอัลตร้าอารมณ์ดีครับสังกัดทีมซิกแพคครับ ตอนแรกผมก็ไปเช็คร่างกายอะเนาะเช็คสุขภาพ ตรวจนู่นตรวจนี่ แล้วพอดีไปตรวจเจอไขมันพอกตับ แล้วหมอบอกว่าก็ไม่มีไม่มีทางรักษาไม่มียา
ครับ
จะต้อง ดูแลตัวเองคุมอาหารออกกำลังกายนั่นแหละครับคือเป็นที่มาของการวิ่งของผมเมื่อประมาณห้าปี
ครับ ตอนนั้นน้ำหนักเยอะไหมครับ
ที่แล้ว ตอนนั้นเหรอก็ ประมาณหกสิบกว่านะหกสิบห้ามั้งฮะโดยประมาณนะหกสิบห้าแต่ตอนนี้ผมเหลือประมาณห้าสิบสี่
อืม
ห้าสิบห้า
ครับ
ก็คือลงมาประมาณสักสิบโลครับ ก็คือแบบอย่างตอนนั้นคือผมไม่มีความรู้เลย
ครับ
ว่าใครเก่งใครอะไรคือ ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเกี่ยวกับการวิ่งเลยอะ
แสดงวิ่งเองเลย
วิ่งวิ่งเองเลยผมวิ่งเองเลยคือหมอบอกเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะถ้าคุณไม่รักษานะคุณก็จะเป็นตาม step นะเป็นตับแข็งตับอักเสบเป็นมะเร็งตับ
โอ้โหเยอะเลย
เออใช่ไหมเออผมว่าโอ้ไม่เอาอะไม่ไหวอะ ออกกำลังกายดีกว่า
<laughs>
ก็ใส่รองเท้าก็วิ่งอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยครับวิ่งคนเดียววิ่งไปเรื่อยๆเป็นลมมั่งอะไรมั่งเหนื่อยมั่งเจ็บมั่งไม่มีความรู้ในการวิ่งเลย
ตอนนั้น โอ้ ครับ
วิ่งเดี๋ยวเจ็บนู่นเป็นนู่นเป็นนี่อืม
แสดงตอนนั้นไม่รู้จักสนามวิ่งเลย
โอ้ไม่รู้
สนามแข่งขันอะไรไม่รู้เลย
ไม่รู้จักเลย
ครับ
สิบโล mini half ยี่สิบเอ็ด full สี่สิบสองผมยังไม่รู้เลยว่า อะไรยังไงเรียกยังไงแต่ได้ยังไงเท่าไหร่เคยได้ยินแต่คำว่ามาราธอนแต่ก็ไม่รู้คำว่ามาราธอนนี่คือมันกี่โล
ครับ
แต่คือเมื่อก่อนเคยได้ยินคำเดียวอะมาราธอนมาราธอนเนาะ
อืม ครับ
ไอ้มินิกับ half ก็ไม่เคยได้ยินเลย ก็คือเพื่อนน่ะมีเพื่อนเป็นนักวิ่งอยู่แล้วครับ แต่คือเขาจะวิ่งแค่มินิ ผมก็เลยทักไปถามเขาว่า เฮ้ย เนี่ยเราอยากลงงานวิ่งมั่งอ่ะ เราต้องดูที่ไหนอะไรยังไงประมาณเนี่ย เขาเลยแนะนำเพจ พวกเพจงานวิ่งทั้งหลายมาให้ดูอะฮะ แล้วผมก็เข้าไปเลือกงานแถวบ้านใกล้ๆ นั่นคือเป็นมินิแรกของผมครับ ที่
อืม
อ่าโรงพยาบาลศรีธัญญาวิ่งสร้างบุญอ่านะครับ งานมินิแรกของผมเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วครับ
ครับ แล้วเป็นไงบ้างครับ ตอนนั้นพอได้ร่วมบรรยากาศงานวิ่งแล้วสนุกไหมครับ?
โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากเลยอะไปผมเห็นคนนู้นแบบดูแบบโอ้โหดูแข็งแกร่งอะดูแบบดูเขาแบบเออเป็นมืออาชีพโอ้โหแต่งตัวกัน full team มากเลยอะแต่งตัวดูดีดูหรูดูแบบ คือเขาดูเป็นนักวิ่งจริงๆอะสมมตินะผมไปนะเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบแบบ
<chuckles>
บ้านๆอะ
ครับ
คือบ้านๆเลยอะแบบโอ
โอ้
ยผมแล้วมองโอ้โหโอ้โหแม่งเท่เว้ยคนนี้แม่งเท่เว้ยคนนี้แม่งเจ๋งว่ะรู้สึกว่าอ่าเราเราเราชอบการลงสนามละเราชอบการไปงานแข่งละอ่าครับ
้ ครับ
ผมก็ลงงานมินิได้สักประมาณสี่ห้างานเองอ่ะก็คือผมก็เอออยากก้าวลงไปสัก
ครับ
half ยี่สิบเอ็ดโลมันเป็นยังไงวะมันเหนื่อยขนาดไหนมันทรมานขนาดไหน half แรกของผมก็ที่อ่าเขื่อนขุนด่าน
ครับ
อ่านครนายกครับนั่นคือ half แรกของผมโอ้ half แรกของผมนี่เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อสลายเลยนะฉี่ออกมาเป็นสีโค้กแล้วตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องเลยนะว่าฉี่สีโค้กมันคืออะไรคือไม่มีความรู้นะ
ครับ
คือวิ่งเสร็จน่ะผมปัสสาวะออกมาผมบอกเฮ้ยทำไมปัสสาวะผมมันสีมันเข้มเหมือนสีโค้กเลยวะ
ครับ
เออก็เลยนึกว่าเฮ้ยหรือว่าเรากินเจลที่เขาแจกในงานวะก็ไม่เคยกินไงแล้วก็นุกนู่นนุกนี่เออสักพักผมก็พอวิ่งเสร็จผมก็มา
ครับ
search หาข้อมูลละเออปัสสาวะสีเข้มคืออะไรบอกอ๋อมันกล้ามเนื้อสลายมันนู่นนี่นั่นบาบาบาไป
แสดงว่าระหว่างวิ่งเราทานน้ำน้อยไปหรือเปล่าครับ?
ผมทานน้ำเยอะนะเพียงแต่ว่าผมอัดไงผมอัดแต่เวลาก็ไม่ใช่เวลาดีนะผมจำเวลาไม่ได้แล้วล่ะประมาณเกือบสามชั่วโมงมั้ง
อ๋อ ครับ
ฮาล์ฟแรกผมอะนะ
แต่เราวิ่งแบบเต็มที่เลย ใส่เต็มที่
ใช่ใช่ใส่เต็มที่
จนร่างกายมันพีก
ใช่ใช่แล้วคือผมก็รู้สึกว่าตอนวิ่งอะผมจะหน่วงๆท้องน้อยละ
ครับ
หน่วงๆแต่ผมก็หน่วงท้องน้อยผมปวดฉี่แต่ฉี่ไม่ออก
อ๋อ ครับ
อืมอันนั้นเรารู้สึกตัวแล้วแต่เราไม่รู้ไงเพราะเราไม่เคยเป็นมาก่อน
ครับ อืม
อืมพอวิ่งเสร็จอะอ๋อแล้วก็มันเฮ้ยอาการอย่างนี้มันเป็นอะไรนะเราก็เริ่ม search หาข้อมูลแล้วอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองกล้ามเนื้อสลายเราเร่งไปเราเติมไม่ทันเติมไม่พอ
ครับ
มันมันเหมือนกับว่าเราโดนกับตัวเองแล้วเป็นบทเรียนของเราครับ
ครับ
หลังจากนั้นมาก็ไม่เคยเป็นอีกเลยกล้ามเนื้อสลายเพราะว่าจะไม่อัดแล้ว
อ๋อ <chuckles>
<laughs> พอแล้วกลัวกลัว
เออ วิ่งยังไงไปอย่างงั้นใช่ไหมครับ?
อ่าครับครับเคยเปลี่ยนแนวว่าโอ้ยแต่เมื่อก่อนอยากเร็วนะ
ครับ
อยากเร็วอยากแรงเหมือนคนอื่น
ครับ
พอเกิดเหตุการณ์นะกล้ามเนื้อสลายผมเลยเปลี่ยนความคิดแล้วผมไม่เอาเร็วดีกว่าผมเน้นจบเน้นชิวๆดีกว่าใครอยากเร็วเร็วไปใครอยากได้โพเดียมเอาไป
อืม
เราสายชิลสายสายฮาดีกว่า half แรกก็เป็น half เดียวของผมเลยครับที่เขื่อนขุนด่านแล้วผมก็มามาราธอนเลย
โอ้โฮ
มาราธอนแรกของผมก็ที่งานนาวิกที่อ่าสัตหีบอะครับเจ็บเลยครับอันนั้นคือซ้อมไม่พอรู้เลยว่าเรายืนระยะไม่พอไงคือผมยังซ้อมแบบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอ่ะไม่เคยซ้อมถึง
สัตหีบ
half เลยอ่ะแต่คือใจมันอยากลงไง
อ๋อตอนนั้น
อยากไปมาราธอนคืออยาก
อยากไปกับเพื่อน ๆ หรืออยาก
คือตอนตอนนั้นเพื่อน
อยากจบ
เพื่อนก็ไม่มีผมยังผมยังวิ่งคนเดียวอยู่เลยช่วงนั้นอ่ะ
อ๋อ ครับ
เออช่วงนั้นผมยังวิ่งซ้อมวิ่งอยู่คนเดียวเลยครับ
จำได้ไหมครับ ป ประมาณปี พศ. อะไร?
ประมาณสี่ปีที่แล้วมั้งครับโดยประมาณผมก็จำไม่ได้ละอ่าครับอืม
อืมครับ
แล้วไปคืออันนั้นคือก็จบนะแต่จบไม่สวยจบประมาณหกชั่วโมงครึ่ง
ครับ แล้วหลังจากจบเนี่ยในใจคิดไหมครับว่า จะต้องมา <tsk> พิชิตให้ได้อีกครั้งแบบจบสวย ๆ
เออตอนนั้นไม่นะคือแต่ผมก็ประทับใจเป็นไอ้มาราธอนแรกของผมนะแต่คือก็ไม่พูดง่ายคือมันมันมันไม่คาใจอะเพียงแต่ว่าอ๋อ
ครับ อ๋อ ทำเต็มที่แล้ว
เออแต่คือเราเจ็บหูเจ็บเข่าเจ็บเข่ามากเลยเข่าสองข้างเนี่ยผมเจ็บตั้งแต่เลย
อืม
half อ่ะ
ครับ
เพราะผมก็ซ้อมก็แล้วก็แก๊กเคยลง half แป๊บเดียวแล้วผมก็มาลงมาราธอนเลยไงคือพูดง่ายความห้าวอยากเพิ่มระยะแต่ไม่ดูสังขารตัวเองอ่ะ
อ๋อครับ
ความฟิตเราไม่มีซ้อมไม่ถึงก็เป็นบทเรียนนะครับทุกอย่างเป็นบทเรียนและเป็นบทเรียนที่มีค่าและโอ้โหเป็นเรื่องที่จับพลัดจับผลูมากเลยอะอัลต้าแรกร้อยแรกของผมอะนะเชียงของครับคือตอนนั้นอะผมลงกันเป็นทีม
อืม
ทีมสามคน
ครับ
คือตั้งคือไม่ได้กะวิ่งร้อยเลยงานเนี่ยคือเราไปเป็นทีมไง
ครับ
พอดีอีกคนนึงคนแรกมาไม่ได้
ครับ
เหลือสองคนละพอเหลือสองคนแล้วเสร็จอยู่ดีมันก็มีแบบแวบขึ้นมาผมว่าเฮ้ยอยากวิ่งร้อยว่ะเพราะมันให้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะวันนึงอ่ะ
อืมยาว
อืม
ๆ ไปเลยเนาะ
ใช่ยาวๆไปเลยผมว่าเฮ้ยเอาวะตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไงน่าจะจบว่ะร้อยแรกเชียงของผมเลยบอกเพื่อนที่ลงทีมแล้วก็เฮ้ยขอวิ่งเดี่ยวว่ะอยากวิ่งเดี่ยวเพื่อนก็โอเคไม่ขัด
ครับ
เออ
แล้วเพื่อนวิ่งไหมครับ?
เพื่อนวิ่งแต่เพื่อนวิ่งไม่จบ
อ๋อ
วิ่งเพื่อนวิ่งกับเพื่อนวิ่งได้สักประมาณห้าสิบโลเขาก็เลิกเออแต่ผมว่าไปโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ
อืมๆ <chuckles>
ครั้งแรกร้อยแรกทรมาน
ไม่ลง ห้าสิบ ก่อน
ไม่ครับไม่มีเลยแล้วตอนนั้นมาราธอนผมเพิ่งผ่านมาได้สักประมาณ
โอ้โฮ
สิบ สิบสอง สิบสอง มาราธอน
โอ้โฮ
อ่า จาก สิบสอง มาราธอนแต่คือเหมือนกัน
พอ ครับ
ผมเป็นคนที่ บอกเลย ผมเป็นคนซ้อมน้อย
อ๋อ ไม่ได้เก็บระยะอะไรเยอะอยู่แล้ว
ไม่เก็บระยะ วินัยการซ้อมผมไม่ค่อยมี คือผมอยากวิ่ง คือวิ่ง คือ ช วิ่ง วิ่งบ่อยจริง แต่คือระยะการซ้อมของผมอะเต็มที่แค่ สิบ โลเอง
พูดง่าย ๆ ว่าเราไม่ได้ซีเรียสกับโปรแกรมการฝึกซ้อมอะไร
ใช่ คือผม
ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรชัดเจนแต่แค่อยากไปวิ่ง
ผมใช่ ใช่ ผมไม่มีเป้าหมาย ว่า จะได้ Podium ได้นู่นได้นี่ คือผม
ครับ
วิ่งคือออกไปท่องเที่ยว การวิ่งของผมอะนะ
ครับ
ท่องเที่ยวเจอเพื่อนฝูงแค่นี้เอง แล้ว ร้อยแรกคือ
อืม
ว ความห้าว ความห้าวล้วน ๆ เลยนั่นแหละ
เป็นไงบ้างครับ จบทันเวลาไหมครับ?
อ่า ผมจบ ยี่สิบสอง ชั่วโมงครับ ค คือผมเจ็บตั้งแต่โลที่ ห้าสิบ
ครับ
คือพอมันหมด หมดระยะทำการ full ของผมอะ ผมก็เริ่มอิด ๆ ออด ๆ แล้ว หลังจากนั้นน่ะ อ่า อีกประมาณสัก ห้าสิบ โลกว่า ๆ ห้าสิบ โลบวกอะ
ครับ
ผมเดินอย่างเดียวเลยครับ ผมวิ่งไม่ได้แล้ว รองช้ำ เจ็บทุก เจ็บทุกก้าวที่ก้าวอะ
โอ้โฮ
คือมันจี๊ดเหมือนมีเข็มมาจิ้มใต้เท้าทั้ง สอง ขาเลยนะเข่าก็มา
ครับ
เท้าก็มา แบบ โอ้โฮ ห้าสิบ โลกว่านี่คือพูดง่าย ๆ ผมเดินอย่างเดียวเลยอะ แล้วก็อยู่คนเดียวเสียส่วนใหญ่
อืม
อืม
ครับ เพราะสนามเชียงของเนี่ย รู้สึกว่า ช่วงท้ายมันจะยากกว่าช่วง ร เริ่มใช่ไหมครับ?
ใช่ๆ ๆ เชียงของคือมันจะชันช่วงประมาณที่โล เจ็ดสิบสาม มั้ง เจ็ดสิบสาม หรือเจ็ดสิบหก
อืม
ครับ คือขึ้นเขาเลยอะ
ครับ
ไฮไลต์ของเขาอยู่ตรงนั้นน่ะแหละ
โอ้ โฮ
คือแต่ผมอะจบ เอ๊ย เจ็บมาตั้งแต่โลที่ประมาณสัก ห้าสิบ แล้วอะ
ครับ
คือผมเดินอย่างเดียวแหละ โอ้โฮ ค อา ใครอยากวิ่ง วิ่งไป ผมวิ่งไม่ได้จริง ๆ ประมาณสัก ห้าสิบ กว่าโลมาหน่อย ๆ อะ มันมีที่พักเนี่ย ผมก็พักนอนตรงนั้นไปสักประมาณ ครึ่ง ชั่วโมงมั้ง
อืมๆ
แล้วเดี๋ยวผมก็เดินอย่างเดียวอะ อยู่คนเดียวอะ
โอ้ เก่งมากครับ จบ
ใช้ชีวิตคนเดียว
จบได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็น ร้อย แรกด้วย ร้อย แรกแบบไม่ได้ซ้อม
ไม่ได้ซ้อมนะครับ จบ ยี่สิบสอง ชั่วโมงครับ โอ้โฮ พอไปถึงแล้ว โอ๊ย ไม่เอาแล้ว พอ ไม่เอา ใครอย่ามาชวนนะ ร้อย เนี่ยไม่เอา
อันนั้นคือตอน อ่า เขาเรียกอะไรนะครับ เป็นความคิดตอนที่เพิ่งจบ แต่หลังจากจบแล้วเป็นไงต่อครับ?
ใช่ๆ เฮ้ย มัน เฮ้ย แม่งก็มันนี่หว่าว่ะ แม่งได้อยู่กับตัวเอง
<chuckles>
ถึงถึงไอ้ห่าเราจะวิ่งไม่ถึงครึ่งนะ
เออๆ ครับ
ใช่ไหม เดินเสียส่วนใหญ่ เพราะมาประมาณ ร้อยสี่ กิโลนะเชียงของนะเออ
ครับ
เราวิ่ง คือเราวิ่งมาได้แค่ full สี่สิบสอง ได้ สี่สิบ กว่าโลเอง ที่เหลือห้าสิบ
อืม
กว่าโลเดินยับ เฮ้ย มีครั้งแรกก็มีครั้งที่ สอง สิวะ เริ่มจริงจังขึ้นมาอีก นิด หนึ่ง จริงจังคือ จริงจังเพิ่มระยะในการซ้อม
อ๋อ มากขึ้น
มากขึ้น
ครับ
อืม จากเมื่อก่อน สิบ โลใช่ไหม อาทิตย์หนึ่งวิ่งประมาณ สี่ห้า วัน คราวนี้ อ่า เริ่มมี รอบ ซ เริ่มซ้อมมาเป็น Half มั่งแล้ว
ครับ
เออ อาทิตย์หนึ่งต้องมี Half สักวันหนึ่ง อ่า แล้วก็ซ้อมความเร็วสักหน่อยหนึ่ง อะไรประมาณ เอ่อ แล้วก็เริ่ม มีวินัยขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ
ตอนนั้นเริ่มมีก๊วนหรือยังครับ
ตอนนี้ผมยังไม่มีก๊วนเลยครับ
โอ้โฮ
ไม่มีทีมไม่มีอะไร ยังไม่ได้เข้าทีมอะไรยังไงสักอย่าง วิ่งคนเดียวล้วนๆ อยู่คนเดียวเนี่ย
ครับ
ซ้อมในหมู่บ้านเนี่ยครับ วิ่งวนอยู่แค่เนี่ย
อืม
อืม ตอนนั้นคือก็ยังไม่มีใครรู้จัก ยังไม่มีอะไรเลยครับ
ครับ แล้วสนาม ร้อย ที่ สอง เป็นไงครับ?
ร้อยที่สอง ร้อยที่สองนี่รู้สึกว่าจะเขาใหญ่ซีโร่มั้ง อันนั้นก็เป็น เป็นการจุดไฟเลยอะ เป็นการจุดไฟ คือตอนนี้ผมความฟิตตอนนี้ไปซีโร่ ความฟิตผมก็มีระดับหนึ่งแล้วนะ
ครับ
ผมว่าโอเคอะ ร้อยเนี่ย ไงผมว่าซีโร่ผมมาจบอยู่แล้วล่ะ
แสดงว่าวิ่งได้ดีกว่าเดิมไหมครับ ดีกว่าที่เชียงของ
โอ้ดีกว่า
ต่อเนื่องกว่า
ดีกว่าครับ ความอึด คือความอึดมีกว่า แต่ซี เขาใหญ่ซีโร่เนี่ยผมก็ยังเจ็บอยู่ เจ็บเข่าอยู่ เจ็บข้างเข่าอยู่ แต่ผมว่าประคองจบ อ่า ซีโร่รู้สึกผมจะจบประมาณ สิบหก ชั่วโมงครึ่ง อ่าครับ ใช่ใช่ จบประมาณ สิบหก สี่ศูนย์
โอ้โฮ
มั้ง
โอ้โฮ ถือว่าวิ่งต่อเนื่องนะครับ
ประมาณประมาณนั้น
ค่อนข้างต่อเนื่อง
อืม ครับ ประมาณนั้น
แล้วตอนนั้นเริ่มหลงรักระยะ Ultra ยังครับ?
อันนี้มีแล้วไง เริ่มมีแล้ว
<laughs>
แบบเฮ้ย พอเหมือนกับเราวิ่งได้ เราไม่ค่อยได้เดินแล้ว อันนี้คือเราเหมือนเราวิ่งได้
ครับ
จ็อกไปเรื่อยๆ พอรู้สึกเฮ้ยมัน เฮ้ย แม่งฟีลนี้แม่งดีว่ะ เหมือนอยู่ตัวคนเดียว
อยู่กับตัวเองได้ยาวขึ้นนานขึ้น
อยู่คนเดียว ใช่ มองเท้าเรา มองวิวข้างทาง เฮ้ย แม่งสวยเว้ย แม่งมีความสุขเว้ย ไปเรื่อยๆ
อืม
ตากแดดมั่ง หิวข้าวมั่ง เหนื่อยมั่ง ร้อนมั่ง ท้อไหม แต่มันไม่ท้อนะแต่มันก็
ครับ
เฮ้ย ชอบว่ะ หลงรักว่ะ แบบประมาณนั้นน่ะ
เออ
เออ บางคนบอก โห จะวิ่งทำไมวะ ร้อน เหนื่อย หิว แต่ว่าความรู้สึกผมไม่ใช่แนวนี้นะครับ ผมว่า เฮ้ย มันดูแบบ เฮ้ย มันใช่ว่ะ แม่งลำบากดิ
มัน มันเหมือนว่าเริ่มค้นตัวเองเจอแล้วเนาะ
ใช่ ๆ มัน
ว่าว่า ว่าเราไม่ได้ชอบแบบระยะสั้นแล้วเนาะ
ใช่ คือเราก็ไม่ใช่แบบลูกคุณหนูคุณนายนะ ผมว่าลุยๆ บ้าๆบอๆ นอนกลางดิน ดิน กินกลางทรายได้อะ พูดง่ายอะ
ครับ
สกปรกซกมกได้
โอ้โฮ
สะอาดหรูก็ได้ว่าเออได้ทุกแบบ
ได้ทุกรูปแบบ
แบบ เออ เว้ย ชอบละ เออ
ครับ
แล้ว อ่า เขาใหญ่ซีโร่ก็เหมือนกับว่าจะเริ่มเป็นจุดกำเนิดของผมเล็กๆ
ครับ
คือเริ่มจะแบบเริ่มมีผู้ใหญ่เห็นละ หลังจากซีโร่เขาใหญ่ก็เริ่มพอมีคนรู้จักขึ้นมานิดนึงละ อ่า อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของผมครับ ตั้งแต่จบ อ่า ซีโร่ของเขาใหญ่ร้อยนะครับ ก็เริ่มมีเพจของ Six Pack อะครับ
ครับ
เขาจะประกาศเปิดรับสมัครเป็นนักวิ่งของทีม แล้วให้ส่งพวกผลพวกอะไรพร้อมรูปภาพเข้าไปในเพจเขาแล้วครับ
อืม ครับ
อืม แล้วก็ สรุปคือได้ คือยังงงอยู่เลยอะว่าได้ได้ไงได้แบบงงๆ
ได้ ได้แบบงงๆ ครับ
เออแล้วผมมารู้ตอนหลังพี่ป้อมซิกแพคนะเขาบอกว่าเท่าที่ข้อมูลผมอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับนี่ไม่แน่ใจเขาบอกว่ามีคนสมัครเข้ามาประมาณสี่ร้อยกว่าคน
โอ้โฮ เยอะครับ แล้วเอากี่คนครับ?
อ่า ตอนนั้นเอาสิบคนครับ
โอ้
อ่าสิบคน
ครับ
แล้วก็เพิ่มมาเป็นสิบสองคน เพิ่มผู้หญิงมาอีกสองคน ตอนแรกพูดมีผู้ชายสิบคนล้วนเออแล้วก็มีผู้หญิงเพิ่มมาอีกสองคน
อืม
แล้วตอนหลังก็รู้มาอีกว่า อ่า พี่ป้อมเขาคัดเลือกยังไง เพราะคนสมัครมาตั้งสี่ร้อยคน พี่ป้อมบอกว่าเขาใช้เซนส์ใช้ความรู้สึก
อ๋อ
เท่าที่ผมจำได้นะ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยครับพี่ป้อมครับ <laughs> เขาบอกเขาใช้เซนส์เขาใช้ความรู้สึก
<laughs> ครับ
ประมาณนั้น สองคนนี้ทุกวันนี้
ยังอยู่ครบ
ก็ อยู่ครบครับ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกสิบคนเป็นทีม trail จากช่วงแรกเป็นซีช่วงชุดแรกเนี่ยเป็นพวก road อย่างเดียวครับ แต่ตอนนี้มีพวกอ่าทีม trail เข้ามาอีกสิบคน
อ๋อ ตอนนี้ก็รวมแล้วทีม Six Pack ก็ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคน
ยี่สิบสอง คน
ครับ
โอ้ เยี่ยมเลยครับ
Ultra ของผมเหรอ คือ ultra ผมว่าไม่ใช่ระยะทางนะ
อืม
แต่ ultra ผมมันอยู่ที่ใจมากกว่า
อืม
ว่าใจคุณพร้อมจะไปหรือเปล่า ไม่จำเป็นว่าต้องสี่สิบยี่สิบสามสิบ
ครับ อืม
ultra ผมว่ามันอยู่ที่ใจครับ แล้วไม่ได้อยู่ที่ร่างกายคุณก้าวออกมา คุณมาเฮ้อะเอาเท่าที่คุณสนุก คุณไม่สนุกคุณกลับ แค่นั้นแหละ
ครับ
อย่าไปซีเรียสจริงทุกอย่างอย่าไปซีเรียสโลกทุกวันนี้มันซีเรียสมันวุ่นวายไปหมดละเอาแค่เรามีความสุข
อืม
เท่าไหร่ก็ได้เอามาเฮ้อะมาจอยเพื่อนฝูงแค่เนี้ย
อืม
happy แล้ว ultra ผมอ่ะอืม
คือเป็นการปลดปล่อย
ใช่ใช่
<laughs>
ออกมาหาความสุขออกมาตากแดดตากลมตากฝนกับเพื่อนฝูงเนี่ยทุกวันเนี่ยโอ้เพื่อนฝูงในวงการวิ่งเยอะแยะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ๆ
เราสนิทกับใครคบใครหรือไงเราก็เปิดใจไม่รู้จักใครเราก็เข้าไปเปิดใจอยู่ได้ทุกกลุ่มอยู่ได้ทุกแนวการซ้อมของผมอะหลังๆเนี่ยคือตั้งแต่ผมได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มหมึกย่างอะ
ครับ
มันก็เปิดโลกเปลี่ยนโลกทุกอย่างไปเลยผมจะเริ่มวิ่งร้อยเยอะขึ้นละกับกลุ่มหมึกอะคือเขามีวิ่งร้อยทุกสัปดาห์นะกลุ่มหมึกย่างบาร์บีคิวเนี่ยครับ
อืม
อยู่ที่ว่าเราสะดวกไปรูทไหนอะไรยังไงแล้วผมก็เข้ามาแจมกับเขาคือการเข้ามาครั้งแรกกับผมเหมือนเดิมครับรู้จักแค่คนคนเดียวเห็นเขาวิ่งไปวัดโสโสธรกันไงเจ็ดสิบโล
ครับ
ผมเลยทักไปหาเขาอืมบอกว่าเนี่ยอยากวิ่งอย่างนี้มั่งทำยังไง
อืม
แล้วถ้า อ่ามีรูปแบบเนี้ยชวนด้วย ก็น่ะคือเป็นก้าวแรกที่ผมเข้ามาวิ่ง กับกลุ่มหมึก แล้วแบบซ้อมแบบจริงจัง
ครับ
อย่าเรียกว่าซ้อมดีกว่า เรียกว่าพวกผมมัน touring ดีกว่า วิ่งวิ่งไปเที่ยว
เออ
วิ่งไปเที่ยวที่ต่างๆ
ครับ
หรือกลุ่มหมึกก็นั่นนะครับ เป็นการ วิ่งร้อยพวกหนึ่งเดือนอ่ะ ผมต้องมีวิ่งร้อยทุกเดือน
ครับ
อ่าครับ
และทำให้การวิ่งของเราดีขึ้นไหมครับ
โอ้ ดีขึ้นนี่ทันตาเห็นเลยนะ
อืม
แบบ endurance นี่ผมแบบเยอะเยอะเลยนะ
แสดงอดทนได้มากขึ้น
ใช่ไม่เจ็บคือทุกวันเนี่ย ผมวิ่งร้อย ผมไม่มีอาการบาดเจ็บ ไม่มีอาการกล้ามเนื้อสลาย
อืม กล้ามเนื้อสลายอา
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีตังค์ด้วย <laughs> ผมก็วิ่งไปต่างจังหวัด
<laughs>
พวกผมอะคือสไตล์กลุ่มมึงอะคือจะเน้นแนวท่องเที่ยววิ่งไปต่างจังหวัดอย่างเดียวเลยครับ
ช่วย ช่วยแนะนำหน่อยครับว่า
ท่องเที่ยว
กลุ่มหมึกย่างเนี่ย เพื่อน ๆ หลายคนยังไม่รู้จัก ใครเป็นผู้นำกลุ่มครับผม
อ่า ผู้นำกลุ่มคือเบียร์ครับสลาวุธครับปีศาจปีศาจเบียร์ครับ
อ๋อ เป็นปีศาจเลยนะครับเป็นผู้นำกลุ่ม
เป็นปีศาจครับใช่ขาเขาเบิ่มบากิเลยครับโอ้โหกล้ามเนื้อขาเขาแข็งแรงมากทุกคน
โอ้โฮ ครับ
เบียร์เขาเป็นคนพูดน้อยครับ ต่อยหนัก
ครับ
เขาไม่ค่อยสอนใครครับ แต่เขาทำให้เห็น
อา
แล้วเขาทำจริง
ครับ
คือทุกคนอ่ะ ยอมรับเขาแล้วอ่ะ คือของจริงอ่ะ ของจริงเขาไม่คุยกันเยอะรู้ป่ะ
ครับ
อย่าอย่าคุยกันเยอะอย่าคุยกันเยอะไอ้พวกคุยเยอะๆแบบเนี้ยไม่ใช่ของจริง
ใช่ๆ <laughs>
ของจริงๆอ่ะเขาจะไม่คุย
ใชๆ
คนคน่จะเห็นเอง ยอมรับกับเบียร์สราวุธกลุ่มหมึกย่าง หัวหน้าแก๊งเรา กัปตันเรา
อ๋อ ตอนนี้กลุ่มหมึกย่างอยู่
สุดยอด
มีสมาชิกประมาณกี่คนครับ
ไม่เยอะหรอก ไม่เยอะแล้วผมก็ไม่รู้ไม่รู้
ร้อย สองร้อย
ประมาณนะครับ แต่คือ
เนาะ ผมว่าก็
ประมาณสองสองสามร้อยครับ ที่อยู่เห็นเห็นในในเฟซในไลน์นะ
สองสามร้อย คน
แต่คือที่ออกรูทกับประจำบ่อยๆอ่ะคือหลักๆ
ครับ
ที่เห็นหน้าเดิมๆฮะก็จะมีประมาณสักอาจตีไปยี่สิบคนแหละครับอืม
ครับ ครับ โอ้โฮ ก็แค่ได้ฟังชื่อแล้วก็สุดยอดนะครับ
อ่าครับ
เพราะว่า เคยร่วมวิ่งแล้วก็รู้สึก สนุกนะ คือไม่พูดเยอะแต่สนุก
ใช่ ใช่ จะมีเมษายนนี้จะมีรูทใหญ่นะครับร้อยไมล์สวนลุมชะอำนะครับร้อยไมล์มีพาสไป
อ๋อ
หัวหิน แล้วก็มีพาสไปอ่าวมะนาว แล้วแต่เลือกครับ
อืม ใครอยากได้ระยะไหนก็จบที่ไหนก็ วางแผนได้เลย
ใช่ครับ no service นะครับ แบกของเองทุกอย่าง no service
โอ้ งั้นใครว่างก็ไปร่วมกับกลุ่มหมึกย่างได้เลยนะครับเดือน
ครับ
เดือนอะไรนะครับ
อ่า เมษาครับ อ่าต้นเดือนครับ
เมษาต้นเดือน
วันที่ผมจำไม่ได้แน่นอนนะ ประมาณหกเจ็ดแปดอะไรประมาณนี้ครับ
นี่มันเป็นทริปปิ้งย่างเลยนะครับ
ครับ ปิ้งย่างครับ วิ่งเข้านาเกลือครับ
เมษาด้วยโอ้โฮ
เป็นรูทประจำฤดูร้อนของหมึกครับ
ครับ
อืม เชิญชวนนะครับ
โอ้โฮ ครับ โอ้โฮ ไปร่วมกันได้เลยนะครับเป้าหมาย
ครับ
อยู่ที่ชะอำใช่ไหมครับ
อนุสาวรีย์หมึกคู่ครับ เราจะไปบูชากันทุกปีครับ
เออ เบื้องต้นจะต้องไปจบตรงนั้นให้ได้ก่อน
ใช่ครับร้อยไมล์ครับ
นะครับ
จบตรงนั้นประมาณร้อยหกสิบเอ็ดร้อยหกสิบสองโลครับ
ครับ
เป้าหมายสูงสุดเหรอคือผมเป็นคนที่ไม่เน้นความเร็ว ไม่เน้นโพเดียม เพราะผมรู้ว่าผมทำไม่ได้ แต่ความสุขของผมในระยะยาวคือ
อืม
วิ่งให้มีความสุข โดยที่ร่างกายไม่บาดเจ็บ
อืม
ถ้าเรารู้ว่าเราไม่ไหวเราเหนื่อย เราหยุดได้ครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปอาย อายทำไมนะทุกคนหยุดได้
ครับ เดินได้
เดินได้
หยุดได้
นอนได้ เข้าห้องน้ำได้
ดี เอ็นเอฟได้
ดี เอฟ ได้
เออ
จะไปอายจะไปนอยทำไมนะเรื่องแค่นี้
ใช่ๆ
อันนี้ซีเรียสปกติไม่ค่อยซีเรียสนะ
<laughs> ซีเรียสในเรื่องไม่ซีเรียสนี่
อืมใช่ ซีเรียสในเรื่องไม่ซีเรียส
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อย่าไปอย่าไปเครียดกับมัน
คล้าย ๆว่า อย่าไปยึดติดกับตัวเองอะไรมากไปนะ
อืม วิ่งช้าอายเขาเหรอ แล้วทำไมดีกว่าคนไม่ไม่ออกมาวิ่งนะ
นี
จริ่ง
ใช่เลยครับใช่
ออกมาเถอะ ออกมาเถอะ ใส่รองเท้า
<laughs>
เชื่อผม
ออกมาวิ่งกันเยอะ ๆ นะครับ
เออ แล้ว
ระยะเท่าไรก็ได้
ใช่ แล้วคุณจะเห็นอีกด้านหนึ่งของคุณ ก็จะใช้รองเท้าแตะครับ ยี่ห้อแตะ Elite อะครับ
แล้ว แล้วช่วงแรกไม่ทราบว่าใช้ตอน ตอนฝึกใหม่ ๆยังใช้ผ้าใบก่อนไหมครับ?
ผม ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ผมก็ใช้ผ้าใบแหละ คือจนมันวิ่งกับกลุ่มมึงอ่ะ กลุ่มหมึกเขาโดยส่วนใหญ่อ่ะ เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาใส่แตะกันหมดเลย
ใช้ อ๋อ แล้วเฮียกวงมาลงตัวตรงแตะ
<laughs>
Elite ได้ยังไงครับ?
ก็คือมันพูดง่ายเข้าตีนอ่ะ เข้าตีนอ่ะ เข้าตีนอ่ะ เหมือนมันเข้า
อ๋อตีนไม่แตก
เออคือเมื่อก่อนผมก็ลองมาสักสองยี่ห้อ แต่คือมันไม่ใช่ครับ อืม ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแตะ Elite
อ๋อตอนนี้ก็เลยใช้แต่
อ่าครับ
Elite ประจำเลย
ใช่ใช่ใช่อันนี้ผมก็ใส่รองเท้าแตะมาสองปีแล้วครับ แล้วก็ไม่หวนไปผ้าใบอีกเลย
มีคนบอกว่าคนใส่รองเท้าแตะเนี่ย แสดงว่ากล้ามเนื้อขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมาก จริงไหมครับ?
อันนี้ผมว่าจริงนะ
เนาะ
จริงจริงอันนี้ผมก็เห็นมาหลายคนนะครับว่าเขาพูดกันอย่างนั้นนะนะ แต่กว่าจะเราจะผ่านจุดนั้นมาได้เราก็ต้อง
สะสม
สะสมครับ เพิ่มระยะก็เหมือนกับเหมือนกับเราเหมือนหัดวิ่งใหม่อะไร
อืม ครับ
เปลี่ยนท่าวิ่งเปลี่ยนจังหวะการวิ่งเปลี่ยนจังหวะการลงเท้าเออพอมันโอเค มันก็จะสนุกกับมันเท่าที่มันโอเคแล้วมันเราจะสนุกกับมันนะฮะ
ครับ
แรกๆครับหนึ่งเสาไฟฟ้าสามวันแรกที่เคย
โอ้
เคยบางคนอาจจะเคยได้ยินผมพูดไปแล้วสามเสาไฟฟ้านี่เป็นลมครับสามวันครับ นั่นคือช่วงแรกเลยสามวันแรก
อืม
ช่วงนี้ผมก็วิ่งร้อยโดยไม่มีอาการบาดเจ็บก็ระยะสูงสุดที่เคยวิ่งได้มาก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามโลครับ วิ่งอ่ะร้อยเจ็ดสิบสาม ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบสามประมาณเนี้ยครับ ใช่ใช่ใช่ใช้เวลาไปประมาณสี่สิบชั่วโมงมั้งฮะ
อืมฮิตโหด ครับ
อ่าครับทุกวันนี้ก็วิ่งร้อยมาได้
ประมาณ
ประมาณยี่สิบสองครั้งครับ อันนี้คือรวมซ้อมเองด้วยนะครับ
โอ้โฮ
ไม่ใช่งาน official อย่างเดียว คือนับร้อยที่เคยวิ่งมาประมาณยี่สิบสองครั้ง
ครับ
แล้วก็ร้อยไมล์สามครั้งครับ วิ่งให้สนุกนะครับ
วิ่งให้สนุก
การให้กำลังใจเหรอผม เอาเป็นข้อแบบเราคุยคุยเล่นๆกันดีกว่าว่าคือคุณวิ่งให้มันสนุกอ่ะแหละหาตัวเองให้เจอก่อนว่าไม่จำเป็นว่าต้องอัลต้าหรอก
ชอบชอบไหม ใช่ใช่
ห้าโลสิบโลก็ได้
อืม
ขอให้คุณเดินมาวิ่ง จริงจัง สนุกสนานไปวันๆหนึ่งแค่นี้มันก็มีความสุขแล้วไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากหรอกครับ
ครับ
เนาะ ชีวิตเราทำงานหาเลี้ยงก็เหนื่อยพอละ
อืมอืม
อืมไม่ต้องคิดอะไรมาก รองเท้าคู่เดียวออกมาวิ่ง happy แล้วเหลียวเพื่อนฝูงมาเองอะ เส้นทางวิ่งไม่หนีไปไหนครับมีทุกที่ครับถนนหนทางเพื่อนฝูงรออยู่ครับตามลงตาม route ไม่มีเงินค่าสมัครวิ่งก็ น่าวิ่งกับเพื่อนนะครับตาม route นู่น route นี่ครับวิ่งในเมือง city run ออกมาฮะกลุ่มก๊วนเพจเผิดวิ่งเยอะแยะ ไปส่องไปสมัครไปอะไรวิ่งกัน
อืม
เฮฮาปาร์ตี้ครับแล้วคุณจะได้เพื่อนฝูงเยอะ
ครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายคลิปเฮียกวง อ่าอัลตร้าอารมณ์ดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปสนุกกันต่อในสนามนะครับ พบกับเฮียกวงได้ ในทุกที่ทุกสนามนะครับ วิ่งให้สนุก
วิ่งให้สนุก
สุขทุกระยะทางกับฟันรันอัลตร้าเย้
สุขทุกระยะทาง กับ Fun Run Ultra เย
้